ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนจะต้องเชื่อในสิ่งที่ผมจะบอก ในเรื่องต่อไปนี้นะครับ เวลาเราเห็นหุ้นของ บริษัทใหญ่ๆเนี่ย เวลาหุ้นมันตกเนี่ย ถ้าเป็นนักเล่นนะครับ แล้วเขามองว่าหุ้นตัวนี้มีการเติบโตในอนาคตเนี่ย เขาจะรีบซื้อครับ เหตุผลเพราะว่าการถือหุ้นเนี่ย วัตถุประสงค์อย่างบางคนเนี่ยเขาถือยาวนะฮะ เงินลงทุนเนี่ยบางตัวไม่ใช่ว่า เป็นระยะสั้นที่เห็นผลทันทีนะครับ การถือหุ้นยาวๆ แล้วก็หวังผล กำไรในอนาคตนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง แล้วทำไมผมต้องเอามาพูด เกี่ยวโยงกับเรื่องโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นเนี่ยเป็นเพียงชื่อที่เราเอามาตั้งเพื่อความมงคลนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อเราจะรู้จักกันในนามของหน้าวัวใบ หน้าวัวมีสองแบบนะครับ ดอกกับใบ ทำไมตัวนี้ถึงเรียกใบ อ่ะ เหตุผลง่ายๆเลย จุดเด่นโดดเด่นที่สุดของหน้าวัวประเภทนี้ก็คือใบนะครับ แล้วใบเนี่ยแบบไหนสวย อ่ะ จริงๆมันก็สวย ใครสวยมัน เอ่อ เอามากำหนดไม่ได้หรอกครับ เพียงแค่ว่าคนส่วนใหญ่ เลือกที่ เน้นใบสีสวยงามสดใส เช่นชมพูหรือแดง มันก็เลยเป็นที่มาแล้วก็เป็นสิ่งที่เรายึดติดกันว่า เฮ้ย โชคเก้าชั้น แดงนะ ชมพูนะ ดำนะ ม่วงนะ หรือสีแปลกๆที่หายาก มันถึงจะมีราคาแพง ดังนั้นที่เอามาโยงกับหุ้นเพราะอะไร เพราะว่าโชคเก้าชั้นมันพิสูจน์แล้วครับว่า ในวงการไม้ใบเนี่ยนะครับ หรือไม้ด่างเนี่ย โชคเก้าชั้นเป็นตัวหนึ่งที่ ไม่เคยแพ้ใคร ถ้าทุกคนจำได้ ดอกเตอร์ฉลวยนะครับ ท่านเป็นเจ้าแรกๆที่ปลูกหรือว่าเลี้ยงโชคเก้าชั้นมา ซึ่งถ้านับรวมๆแล้วก็คือ สามสิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ดังนั้นเนี่ยวิธีการวิเคราะห์หุ้นเนี่ยเขาดูย้อนผลประกอบการไป หลายๆปีเลย แล้วโชคเก้าชั้นก็เป็นคำตอบที่ว่า เฮ้ย หุ้นตัวนี้ดีเจ๋ง เพียงแค่ว่าณเวลานี้หุ้นมันตกครับ หุ้นมันตกคืออะไร อ่ะ ยกตัวอย่างก็ได้ คนที่รู้จักไม้ด่าง ไม้ฟอกอากาศ หรือแม้กระทั่งโชคเก้าชั้น พอโดดมาเล่นโชคเก้าชั้นปั๊บเนี่ย เอาละแรกๆก็อาจจะซื้อราคาหลักร้อยหลักพัน บางคนเล่นหลักหมื่น แล้วก็พอมีความรู้แล้วครับว่าไม้แบบไหนมันแพงมันถูก ดังนั้นคนหนึ่งคนเนี่ยเวลาสะสมไม้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ครบสีครบองค์ประกอบแล้ว มันก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ประกอบกับงบการเงินบางทีมันก็มีส่วนด้วยนะครับ พองบการเงินมันเริ่ม ตึงละ เริ่มหยุดนิ่งละ คนก็เลยหยุดซื้อครับ คำว่าหยุดซื้อไม่ได้ว่าหมายความถึงหยุดซื้อตลอดกาลนะครับ มันหยุดซื้อเพียงช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่ง เหตุผลเพราะมันเป็นกฎธรรมชาติครับ เวลาอะไรที่มันสูงขึ้นเนี่ย ถึงสุดท้ายมันจะเริ่มทรงตัว พอทรงตัวแล้วมันก็จะตก นะครับ ดังนั้น วันนี้สถานการณ์ของโชคเก้าชั้น มันคือขาลง นะฮะ มันคือขาลง อ้าว พี่เลขาลงแล้วไงต่อ อ้าว เหมือนเดิมครับ ก็ตามหลักการนั่นแหละครับ เมื่อเราเข้าใจว่าไม้เนี่ยมันอยู่มานาน ไม้เนี่ยยังไงมันต้องมาแค่ช้าหรือเร็ว ช่วงนี้คนมีเงิน เก็บโชคเก้าชั้นครับ จริงๆ เก็บโชคเก้าชั้น แล้วยังย้ำนะครับ เหมือนหัวข้อคลิปเลยว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปเนี่ยไม่ได้ จะต้องคาดหมายว่าทุกคนจะต้องเชื่อนะครับ เพียงแต่ว่า มันมีหลักฐาน มันมีสิ่งที่เป็นมาเป็นไป แพง ขายครับ ถูก ช้อนซื้อครับ แต่มันอยู่บนพื้นฐานของเอ่อ ในเรื่องของคุณภาพด้วยนะ แล้วมันก็เหมือนเดิมครับที่เขาบอกว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง พี่เลก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีความเสี่ยงเลย เพียงแต่ว่าการอ่านกราฟหรือว่าความเป็นมาเป็นไปของไม้ชนิดนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆ เพราะไม่งั้น คนที่เขาขายมากัน สี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะอยู่กันได้ยังไง อ่ะโอเค งั้นวันนี้คอนเทนต์ของพี่เลก็เน้นในเรื่องของ การดูจังหวะไม้ว่าณตอนนี้เน้นอะไร เน้นขายหรือเน้นซื้อ ถ้าขายราคาตกขาดทุนครับ ไปขายตัวอื่น ถ้าซื้อในระหว่างที่ราคาตกนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก เอ้าพี่เล่ถ้าโชคเก้าชั้นราคาตกแล้วขายอะไร ขายบุตรสลาคำครับ ใครมีบุตรขายบุตร ขายก้านส้มครับ ขายพินนาคด่างครับ ไม้พวกนี้ราคายังดีอยู่ นะครับ เช่นตัวนี้ไม้ยอดนะครับ ไม้ยอดลากทะลุกระถางไปเลย และที่สำคัญ หลอด กำลังมาครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจตัวไหนทักมาได้เลยนะครับ